มาครับวันนี้มาพบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วกับเมนู แกงทิหมูหน่อเหรียงครับผม เลยน่ากินอย่างอุ่นแล้วครับผมมือนี้ มาครับมาครับตั้งเครื่องแกงกันเลยครับผมกะทิ เครื่องแกงกับกะปิเป็นเครื่องแกงกะทินะครับผม ใช้เครื่องแกงกะทิแต่คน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 ให้เข้ากันเลยครับผม อ่าคนให้เข้ากันรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูไปเลยครับผม ใส่หมูเดี๋ยวก็คนคนหมูให้เข้าเครื่องแกง ขู่ให้มันได้หมูได้หอมเครื่องแกงเลยครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ดี คลุกเคล้าให้ดีเดี๋ยว เติมน้ำลงไปสักนิดตัวเดียว อืม หมูคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะไอ้ หอมเครื่องแกงมากเลยครับผม ใส่เติมน้ำไปแล้วก็ คนคนคนให้เข้ากันแล้วก็โรยน้ำเดือดครับผมให้เครื่องแกงให้ให้น้ำแกงเดือด อ่าน้ำแกงเดือดแล้วนะหมูก็เริ่มสุกแล้วครับผม เดือดหลัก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 เลยอ่ะ ใส่หน่อเหรียงไปเลยครับผม หน่อเหรียงลูกเหรียง ใส่เข้ากันเลย น่ากินขาดครับผม ป้าลาวเมื่อนี้ข้าวสามคุ้มแล้วพี่น้องเออ มาครับมาครับกินข้าวกันว่า ฟินแน่นอนครับผมมื้อนี้กับเมนู แกงทิหมู กับหน่อเหรียงครับผมมาปรุงกันเลยครับน้ำปลานิดนึง รสดี น้ำตาลนิดนึง คนให้เข้ากันครับผม กลิ่นหอมออกมาเลย มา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 ครับกินข้าวกันว่าพี่น้องเออ ร่อยแน่นอนมื้อนี้ เฮ้ย ตบตายด้วยเบกใส่เกลือนิดนึงก่อนเพิ่มความเค็ม ตบตายด้วยใบกรูดครับผมมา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 กินข้าวกันว่าครับผมพี่น้องฟินลาวมือนี้ โรยโรยโรย ข้าวซ่องโคมเติบเติบลาว ฟินเลย